มีใครเคยเป็นแบบนี้มั่งไหมครับ พอเราเห็นเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์โรงงานอะไรที่มันหมุนติ้ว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 อยู่ก็รู้สึกเสียวสันหลังวูบทันที พร้อมกับจินตนาการภาพว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเครื่องจักรเหล่านั้นทำผิดพลาดแข้งขาเราหล่นลงไป หลายๆ คนบอกแอดแอดดู Happy Tree Friends มากเกินไปแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะฮะ เรื่องราวน่ากลัวของเครื่องจักรแบบนี้นะครับ เอาจริง ๆ มันก็เคยเกิดมาแล้วหลายครั้งด้วยนะ แล้วก็สยองไม่แพ้กับในการ์ตูนเลย ดังนั้นรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาฟังกันดีกว่าครับว่ามันมีเครื่องจักรที่มันสยิวกิ้วขนาดไหนและเราพอจะมีวิธีการป้องกันอะไรกันได้บ้าง กับเรื่องแรกครับ มือหลุด อทุชคูมาปาเตลนะครับก็เป็นคุณพ่อลูกสองเชื้อสายอินเดียคนหนึ่งครับ ที่เขาได้ไปทำงานหาเลี้ยงชีพยังประเทศอังกฤษ เป็นพนักงานโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับ โดยหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือการจะลงไปล้างไปทำความสะอาดในเครื่องจักรนี่แหละ หลังจากที่โรงงานได้ใช้เครื่องมาทั้งวันนะครับ แต่ทว่าวันหนึ่งขณะที่เขากำลังล้วงๆเช็ดๆถูไอ้เครื่องนี้อยู่เนี่ย มันก็ได้เกิดอัศจรรย์อะไรขึ้นไม่รู้ปุ่มเปิดของเครื่องนะฮะมันได้ทำงานอัตโนมัติ ทำให้มันเลื่อนมือของเขานะครับไหลเข้าไปซึบในเครื่องที่เป็นเครื่องตัดเหล็กครับ และนั่นแหละครับมันก็เป็นภาพความสยองที่แอดอธิบายไม่ได้นะ เอาเป็นว่ามือเขาก็แยกเป็นสองส่วนแล้วกันนะฮะ ซึ่งถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือต้องตั้งสติครับ แล้วก็เก็บของทุกอย่างหมายถึงพวกชิ้นเนื้ออะไรที่มันตกอยู่นะครับ ใส่ถุงเย็นแล้วก็รีบนำไปเข้าโรงพยาบาลโดยด่วนภายในระยะเวลา 6 ชั่วโมงนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันจะเป็นเวลาทองที่พอจะทำให้เนื้อเยื่อที่ขาดไปของร่างกายนะมันไม่ตายได้แล้วก็สามารถเอามาต่อใหม่ได้ฮะ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์ของอทุชคูมานะครับเขาก็โชคดีครับ มีเพื่อนร่วมงานเขาเห็นอยู่ก็เลยรีบเอาท่อนต่างๆ ที่หลุดไปนะครับ เก็บมาใส่ถุงวิ่งส่งตัวเฮียอทุชคูมาเข้าโรงพยาบาลเลยครับ ที่ก็ต้องใช้เวลากว่า 10 ชั่วโมงในการผ่าตัดรักษาเขานะครับ เป็นการต่อกระดูกต่อเส้นประสาทแล้วก็ต่อเส้นเอ็นเข้าไป หลังจากนั้นก็ภาวนาขอให้มันกลับมาใช้ได้อย่างเดิมครับ แต่ถ้าว่าการผ่าเนี่ยมันก็ไม่ได้จบลงแค่นี้นะครับ เพราะหลังจากที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกว่า 20 วันแล้วเนี่ยอทุชกุมานะครับเขาก็ต้องออกมารับการผ่าตัดเสริมความงามของมือเพิ่มครับ โดยรอบนี้เนี่ยจะเป็นการนำเส้นเลือดแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆ จากส่วนแขนแล้วก็ขาอ่อนของเขานะครับ มาโปะแปะอย่างตรงมือ เพื่อให้มันมีหน้าตาที่แบบดูเหมือนมือมากที่สุดนะครับ แล้วมันก็เป็นปาฏิหาริย์ด้วย เพราะว่ามันมีรายงานหลังจากนั้นว่าภายหลังจาก 5 สัปดาห์ที่เขาได้รับการผ่าตัดนะครับ มือของเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกสามารถขยับได้เหมือนเดิม และเพียงแค่หน้าตาของมันอาจจะดูไม่ค่อยคล้ายมือเท่าไหร่นะครับ คือมันจะมีเหมือนก้อนเนื้ออะไรอูมๆมาแปะเป็นถุงอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าอทุชคูมาเขาก็พอใจครับ แล้วก็ขอบคุณกับคุณหมออย่างมากที่ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ครั้งนี้ ซึ่งสาเหตุที่ว่าอยู่ๆทำไมเครื่องจักรมันถึงทำงานมาได้นี่เองนะ อันนี้แอดก็หาไม่เจอเหมือนกันข่าวเขาไม่ได้บอกเอาไว้ แต่ชายคนต่อมานี่สิครับเขากลับไม่ได้โชคดีเหมือนกับชายเชื้อสายอินเดียผู้นี้นะครับ หวังจินหรือว่าจินอายุ18นะครับก็เป็นหนุ่มในโรงงานจีนคนหนึ่งที่เขาได้ทำงานอยู่ที่โรงงานเหล็กทางตอนใต้ของประเทศจีนนะฮะซึ่งเมื่อพูดถึงประเทศจีนแล้วเนี่ยเราก็น่าจะรับรู้ถึงสรรพคุณของเครื่องจักรพวกเขาดีนะว่าโหสลัดขนาดไหนคือถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับมุมมองทางด้านผู้นำเทคโนโลยีอะไรของประเทศจีนเนี่ยมันจะมีน้อยมากฮะแอดเคยซื้อลำโพงราคาถูกๆมาตอนนึงตอนอยู่เมืองจีนที่ใช้ได้ประมาณ2วันฮะหลังจากนั้นก็หูดับเลย แล้วไอ้ลำโพงเนี่ยมันก็พักต่อไปประมาณ2เดือนครับอยู่ๆมันก็มีอภินิหารเลยไม่รู้เปิดให้ลำโพงมันใช้ได้ไหมนั่นแหละครับขนาดเครื่องเล็กๆมันยังเป็นอย่างนี้แล้วเครื่องจักรโรงงานของเขานะครับก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ คือวันที่11ธันวาคมของปี2013นะครับนายจินผู้นี้เนี่ยแกก็ได้ไปทำงานปกติตามโรงงานของแกแหละครับที่ก็มีเครื่องจักรทำงานเป็นค้อนอัตโนมัติอยู่ซึ่งมันก็จะทำการทุบๆลงมาสลับจังหวะกับให้คนเอามือนะครับยื่นเข้าไปใส่ของในเครื่องแต่ถ้าว่าวันนั้นนะครับเครื่องจักรมันดันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันทุบผิดจังหวะครับในตอนที่มือของเฮียหวังเนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องพอดีและนั่นแหละครับก็แหลกลานกันเลยทีเดียว นิ้วเนื้อของเขานะครับได้กระจายไปคนละทิศคนละทางเลยทำให้เพื่อนๆรอบๆที่ทำงานอีกแล้วนะครับต้องมารีบช่วยเขาอย่างเร็วที่สุดคือเก็บก้อนเนื้ออะไรใส่ไปในถุงเหมือนกับเรื่องแรกเลยครับแต่ทว่าการจะส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงเพราะว่าโรงพยาบาลของเมืองที่เฮียหวังจินเขาอยู่นะครับมันเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กๆที่เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์เนี่ยมันยังไม่พร้อม เฮียหวังจินนะครับก็เลยต้องถูกส่งตัวไปยังเมืองฉางซาซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลหูหนานประเทศจีนที่อยู่ด้านใต้นะครับที่กว่าจะไปถึงเนี่ยก็ต้องใช้เวลากว่า5ชั่วโมงครับเกือบจะหมดเวลาทองในการผ่าตัดนะที่มาถึงปุ๊บนะครับแพทย์ก็จับเขาขึ้นเขียงเลยครับ ซึ่งภาพในตอนนี้ถ้าใครเป็นคนกลัวอะไรแยะๆเละๆแอดไม่แนะนำให้ไปหาดูจริงๆนะครับเพราะมันน่ากลัวมากแต่เอาเป็นว่าหมอนะครับเขาก็ได้บอกว่ากระดูกบางส่วนของมือเฮียแกเนี่ยมันได้แตกหักสลายไปแบบจนกู้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโดนเครื่องจักรบดขยี้นะครับ ทางทีมแพทย์เนี่ยก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไงครับให้มือของเฮียหวังจินเนี่ยกลับมามีสภาพเหมือนเดิม แต่หมอก็จะพยายามอย่างที่สุดนะครับโดยการนำชิ้นเนื้อที่มีอยู่ที่เพื่อนๆเขาเอามาให้เนี่ยมาต่อกันดูว่าชิ้นไหนมันใช้ได้บ้างครับ โดยการที่คุณหมอนะครับได้นำนิ้วก้อยจากมือซ้ายที่มันหลุดออกมาไปแปะกับมือขวาซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่แค่นิ้วโป้งครับหลังจากนั้นนะครับคุณหมอก็ได้ทำการเอานิ้วกลางที่ใช้ไม่ได้ของมือขวาออกไป แล้วก็เย็บนิ้วนางกับนิ้วชี้ให้ตรงมือซ้ายใหม่จนกระทั่งเฮียหวังจินนะครับแกพอจะมีมือที่มีนิ้วได้บ้างแต่จะเป็นมือละ2นิ้วนะครับเหมือนกับคีมหนีบอะ ซึ่งหลังจากการผ่าตัดได้ผ่านไป 9 ชั่วโมงนะครับเฮียหวังจินแกก็ได้ทำการพักผ่อนแล้วก็กายภาพบำบัดอยู่ และหลังจากที่เวลามันผ่านไป 4 เดือนนะครับ ก็มีรายงานว่ามือของเฮียหวังจินเนี่ยสามารถกลับมาขยับได้อีกแล้วครับ แล้วก็ใช้นิ้วได้ด้วยซึ่งเป็นปาฏิหาริย์มากนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าการใช้ชีวิตของเฮียจินแกเนี่ยก็คงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับ หางม้ามรณะฮะ ผมที่ยาวสลวยของผู้หญิงนะครับ มันก็เป็นความงามแล้วก็ความภาคภูมิใจของผู้หญิงหลายๆคนนะเนอะ ที่บางคนนะครับก็มักจะไว้ผมยาวๆเพื่อบ่งบอกถึงการที่เธอเนี่ยมีเวลาดูแลทรงผมอะไรขนาดไหน แต่ถ้าว่าจะมีสักกี่คนครับที่จะคิดว่าไอ้ผมที่ยาวสลวยเนี่ยบางทีมันก็นำมาซึ่งความมรณะได้นะครับ เคลลี่นีดนะครับก็เป็นสาวรุ่นแม่คนหนึ่งที่ได้ทำงานอยู่ที่โรงงานไม้แขวนเสื้อแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษครับ ซึ่งแม่เคลลี่นะครับก็เป็นที่รู้จักกันในหมู่พนักงานโรงงานครับถึงผมที่ยาวสลวยแล้วก็แฟชั่นอันตีโป่งของเธอ แต่ว่าเวลาที่เธอทำงานนะครับเธอก็จะมัดผมไว้ให้เป็นเปียหางม้านะครับเพื่อไม่ให้ผมมาเกะกะการทำงาน แต่ถ้าหากใครที่เป็นคนเคยทำงานในโรงงานมาก่อนนะครับก็จะรู้ว่าการป้องกันแค่นี้เนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอครับ เพราะว่าบางทีในโรงงานนะครับก็จะมีหมวกเหมือนเป็นหมวกอาบน้ำนะให้ใส่ป้องกันผมเลย ซึ่งความอันตรายของเรื่องนี้นะมันก็มาอยู่ที่วันหนึ่งนะครับแม่เคลลี่ของเราเนี่ยเธอก็ทำงานอยู่ปกติเหมือนที่เครื่องจักรเหมือนเดิมครับแต่แล้วนะครับเธอก็ไปเห็นว่ามันมีไม้แขวนเสื้ออันหนึ่งของโรงงานเข้าไปติดอยู่ตรงสายพานเครื่องครับทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถทำงานต่อไปได้แม่เคลลี่ก็เลยก้มลงไปเก็บเพื่อที่จะเอาไม้ที่มันขัดนั้นออกครับแต่ทว่าไม่ทันระวังตัวฮะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมันก็ได้ดูดให้ผ้าพันคอแล้วก็ผมของเธอเนี่ยตกลงไปในระยะที่ต่ำกว่าที่เธอก้มนะครับและไอ้ของที่มันได้หย่อนลงไปนี่แหละมันก็เข้าไปยังสายพานของเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ครับงาบผมเธอแล้วก็ลากไปเลยนั่นแหละฮะเราก็คงจะเดาได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแม่สาวนะครับก็โดนดูดหมุนติ้ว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 กับตรงบริเวณห่วงโซ่ของสายพานนะครับซึ่งมันจะมีโซ่เหมือนกับไอ้โซ่จักรยานนะพอนึกกันออกไหมไอ้โซ่หนาๆตรงนั้นที่มันจะเป็นที่ถีบที่ใครโดนหนีบทีเนี่ยร้องเจี๊ยกเลยนะครับเพราะมันแข็งแรงแล้วก็มีแรงบดขยี้มากครับที่พอเมื่อแม่เคลลี่โดนแบบนี้เธอก็ร้องเจี๊ยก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 พระเจ้าช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ ทว่าในช่วงเวลานั้นเองนะครับการทำงานของโรงงานเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยุ่งยากมาก busy busy ไงทุกคนก็ง่วนอยู่กับการทำงานของตัวเองครับบวกกับว่าเสียงของเครื่องจักรในโรงงานนี้เนี่ยมันก็ดังกระหึ่มด้วยทำให้ถึงแม้ว่าแม่เคลลี่นะครับจะร้องเจี๊ยกอะไรไปดังเท่าไหร่นะครับพนักงานโรงงานเนี่ยก็ไม่มีคนไหนได้ยินเลยครับเคลลี่นะครับก็เลยจะพยายามเอามือของตัวเองเนี่ยผลักสู้กับแรงของเครื่องจักรเพื่อที่จะดันตัวเธอออกมาในขณะที่เครื่องจักรมันก็ดูดเธอเข้าไปเรื่อยๆนะครับที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนิ้วของเธอนะครับดันไปติดกับไปตัวสายพานด้วยทำให้มันบิดนิ้วเธอดังกรอบเลย เคลลี่ที่อยู่ในเวลานี้นะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แหกปากร้องเจี๊ยกเจี๊ยกต่อไปครับพร้อมกับไออะคอกอะแคกด้วยเพราะว่าเครื่องจักรนะครับมันได้บิดเธอแบบดึงผ้าพันคอสุดฤทธิ์ครับจนเธอคิดว่าเธอจะต้องตายแล้วแน่ๆแล้วก็เหมือนกับว่าพระเจ้าที่เธอร้องว่าโอ้ my god นะครับท่านจะทรงได้สดับฟังของเธอครับ เพราะว่าอยู่ๆนะครับมันก็มีเพื่อนร่วมงานของเธอคนหนึ่งครับเดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดีเลยแล้วเพื่อนนะครับก็ได้รีบวิ่งไปกดปุ่มฉุกเฉินให้เครื่องมันหยุดทำงานก่อนที่จะรีบคว้ากรรไกรนะครับไปตัดเอาผ้าพันคอที่มันติดอยู่กับเครื่องจักรนั้นออกแล้วก็ปลดปล่อยแม่เคลลี่เนี่ยออกมาจากสายพานนรกนี้ได้ครับซึ่งเมื่อหลุดออกมาได้นะครับแม่เคลลี่เนี่ยก็ทำการไออย่างแรงเลยเหมือนกับคนที่หลุดออกมาจากการบีบคอนะครับที่เขาว่ากันว่าในตอนนั้นนะครับเธอได้ถึงกับไอเป็นเลือดเลยแล้วก็ไม่สามารถจะเปล่งเสียงพูดคุยกับพนักงานคนอื่นได้อีกครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ทราบหรอกว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับแต่ถ้าว่าพอเธอได้ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลแล้วก็หมอนะครับก็พบว่าเธอเนี่ยได้รับการบาดเจ็บมากที่กล่องเสียงฮะนอกจากนั้นเองทั้งหลอดลมฝาปิดกล่องเสียงหลอดอาหารของเธอก็ยังได้รับบาดแผลเป็นการฉีกขาดอย่างรุนแรงด้วยทำให้หลังจากการรักษาตัวนะครับเคลลี่เนี่ยก็จะไม่สามารถกินอาหารหรือว่ากลืนอะไรได้เลยเพราะว่ามันจะเจ็บมากๆครับ แพทย์นะครับก็เลยต้องทำการช่วยเหลือโดยการเจาะท้องเธอแล้วก็ต่อท่อส่งอาหารเหลวลงไปตรงสู่กระเพาะเลยฮะซึ่งจากเรื่องนี้เองเราจะเห็นได้ว่าระบบความปลอดภัยของโรงงานเล็กๆอย่างเช่นควรจะใส่หมวกอะไรก่อนเข้าไปทำงานนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญที่เว้นไม่ได้เลยทีเดียว เพราะหลังจากที่แม่เคลลี่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับไอ้ความบาดเจ็บนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ร่างกายเธอนะครับแต่เธอเนี่ยยังได้ผลกระทบทางจิตใจรุนแรงด้วย เพราะเธอบอกว่าเธอนะครับมักจะฝันร้ายแล้วก็มักจะเห็นภาพ flashback หรือว่าภาพเหตุการณ์ย้อนหลังในวันที่เกิดเหตุนั้นขึ้นมาในหัวบ่อยๆนะครับ ส่วนผลต่อมาที่โรงงานแห่งนั้นได้รับก็คือแน่นอนครับเขาต้องจ่ายค่าปรับเพราะว่ามันจะมีการไปพบนะครับว่าโรงงานเนี่ยไม่ได้มีการใส่ปุ่มหยุดเครื่องจักรเอาไว้ในบริเวณที่ควรครับที่ถ้าเคลลี่เกิดอุบัติเหตุในตอนนั้นแล้วมันมีปุ่มอยู่ข้างๆเนี่ยเธอก็จะสามารถแตะได้ บวกกับว่าโรงงานนะครับก็ยังไม่ได้มีการอบรมพนักงานเรื่องความปลอดภัยที่เหมาะสมอีกด้วยทางโรงงานเองก็เลยต้องถูกปรับเป็นเงินกว่า 80,000 ปอนด์หรือว่าประมาณ 35,000 บาทไทยเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับที่ผมมันได้สร้างความปั่นป่วนให้กับการทำงาน เพราะในปี 2016 ที่สหรัฐนะครับมันก็มีสาวโรงงานอีกผู้หนึ่งครับอายุ 30 เนี่ยเธอได้ทำงานอยู่ที่โรงงานตัดเย็บแผ่นเหล็กครับที่เธอเนี่ยได้ไว้ผมยาวอีกแล้วและเหตุการณ์เนี่ยมันก็ซ้ำเหมือนเดิมเลยครับคือแม่นางได้ก้มเก็บของลงไปหลังจากนั้นนะครับก็โดนเครื่องจักรเนี่ยกระชากผมไปจากด้านหลังครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามโอดครวญแล้วก็จะดิ้นออกทำให้เพื่อนๆพนักงานที่อยู่ในตรงนั้นนะครับรีบวิ่งมาช่วยเธอถ้าว่ากว่าจะช่วยไปได้เนี่ยผมเธอนะครับมันก็ได้โดนฉุดกระชากตั้งแต่หนังหัวด้านบนตรงหน้าผากนะครับลงไปยังท้ายทอยหลุดออกไปหมดเลยครับนอกจากนั้นเนี่ยผิวหนังตรงบริเวณหลังหูกับหน้าผากของเธอนะครับมันก็ถูกดึงออกไปด้วยครับจนทำให้เธอเนี่ยต้องได้รับการผ่าตัดแบบเย็บกันหลายเข็มเลยหลังจากนั้นก็นำเอาเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกายเธออย่างเช่นต้นขานะครับมาปลูกทับตรงนั้นครับพร้อมกับเส้นเลือดในบางส่วนด้วย ซึ่งหลังจากที่การผ่าตัดมาได้จบไปแล้วนะครับหมอก็ยังได้บอกให้เธอเนี่ยกลับมาทำการตรวจสอบบ่อยๆเพราะว่าบริเวณดวงตาเธอนะครับมันได้โดนการกระตุกแบบรุนแรงนะครับทำให้ตาเนี่ยไม่สามารถเปิดขึ้นได้จนหมอเนี่ยต้องผ่าตัดซ่อมแล้วซ่อมอีกครับ ที่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตาเธอเนี่ยกลับมาใช้ได้แบบปกติหรือยังฮะ ส่วนเรื่องต่อมานะครับแอดคาดว่าใครชอบเล่นเกม Survival Horror เนี่ยก็น่าจะรับรู้ถึงความรู้สึกนี้ได้ดีนะครับเพราะไอ้พวกเกมพวกนี้เนี่ยมันจะมีฉากแบบเราต้องหนีออกไปจากห้องห้องหนึ่งในเวลาที่จำกัดใช่ไหมก่อนที่เวลามันจะหมดห้องมันจะปิดแล้วหลังจากนั้นเราก็จะโดนกับดักในห้องกระซวบเข้าครับ โดยมาร์คบูล็อกนะครับก็เป็นหนึ่งในวิศวกรเครื่องจักรลูก3ที่ได้ทำงานฟรีแลนซ์ครับรับซ่อมเครื่องจักรนู่นซ่อมเครื่องจักรนี่ยังชีพไปเรื่อยๆที่วันหนึ่งนะครับเขาก็ได้รับงานไปซ่อมเตาพ่นไอน้ำในโรงงานแห่งหนึ่งที่มันจะเป็นเตาขนาดใหญ่เท่ารถเมล์2คันมาต่อกันเลยนะครับ เพื่อจะเอาไว้บรรจุเศษเหล็กต่างๆหลังจากนั้นก็ปิดประตูลงไปแล้วก็ปล่อยพ่นไอน้ำที่มีความร้อนกว่า280 องศาเข้าไปทำความสะอาดหรือว่าอะไรก็ตามกับเหล็กพวกนั้นนะครับที่แอดก็ไม่เข้าใจคำศัพท์เทคนิคมากหรอก แต่เอาเป็นว่าในคืนวันที่เกิดเหตุนะครับนายมาร์คบูล็อกเนี่ยเขาก็ได้เดินเข้าไปซ่อมในเตาเครื่องอยู่คนเดียวตอนกลางคืนนะครับและแล้วมันก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นคืออยู่ๆเนี่ยประตูเตามันก็ปิดลงครับหลังจากนั้นไอน้ำร้อนเนี่ยมันก็ได้ไหลเข้ามาในเครื่องนั่นแหละครับก็คือนึ่งสดกันเลยทีเดียวที่ถึงแม้เขาจะถูกช่วยออกมาได้นะครับแต่ทว่าร่างกายของเขาเนี่ยก็ถูกเผาไปแล้วกว่า 90% ครับทำให้ในเวลาต่อมานะครับนายมาร์คผู้นี้เนี่ยต้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับนี่แอดคิดว่าตัวเองกำลังดู Happy Tree Friends อยู่นะเนี่ยเอาเป็นว่าครั้งต่อไปถ้าหากเพื่อนๆจะไปใช้เครื่องจักรอะไรนะครับก็ให้ระวังไม้ระวังมือกันหน่อยแล้วกันแล้วก็สตินะครับต้องมีอยู่กับตัวตลอดเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าหากพลาดไปนิดเดียวนะครับมันเอาชีวิตเราไปได้เลยนะสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย